อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับของเก่าเช่นเดียวกันนะคะก็คือการนำโบราณวัตถุภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรไม่ต่ำกว่า สองแสน รายการไปจัดแสดงในห้างสรรพสินค้าโดยจะให้ภาคเอกชนเป็นคนดูแลเรื่องนี้โดยที่กรมศิลปากรจะไม่คิดค่าใช้จ่ายกำลังเกิดคำถามตามมานะคะถึงขั้นตอนต่างๆในการที่กรมศิลปากรจะเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนยืมโบราณวัตถุไปจัดแสดงจะต้องทำอย่างไรคุณภัทรพรตันงามพาไปดูคลังกลางของกรมศิลปากรนะคะว่ามีบัญชีรายชื่ออะไรบ้างแล้วขั้นตอนในการขอยืมจะต้องทำอย่างไรค่ะ
เครื่องปั้นดินเผาหลากหลายขนาดถูกจัดเก็บไว้ในห้องโถงใหญ่มิดชิด บางชิ้นงานรอขั้นตอนการขึ้นทะเบียนรับรอง ที่นี่คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกาญจนาภิเษกอยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เป็นคลังกลางศูนย์รวมของโบราณวัตถุและศิลปวัตถุหลากหลายประเภทมากกว่า สองแสน รายการ ซึ่งไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าชม ยกเว้นกลุ่มอาจารย์ นักศึกษา หรือนักโบราณคดีของไทยและต่างประเทศที่ต้องการศึกษาข้อมูลเฉพาะ แต่ก็มีบางครั้งหน่วยงานราชการขอยืมไปจัดแสดงเพื่อเผยแพร่ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ส่วนโซนนี้พระพุทธรูปหลากหลายขนาดถูกยึดมาจากของกลางในคดีต่างๆที่คดีจบไปแล้ว และทางตำรวจหรือฝ่ายเกี่ยวข้องส่งมอบให้กรมศิลปากรดูแล คลังกลางแห่งนี้ยังเป็นที่รวบรวมโบราณวัตถุและศิลปวัตถุจากจังหวัดต่างๆที่ชาวบ้านหรือคนท้องถิ่นขุดพบแล้วส่งมอบให้กรมศิลป์เก็บรักษาเป็นสมบัติแผ่นดิน แต่ด้วยข้อจำกัดทั้งสถานที่และความพร้อมทำให้กรมศิลปากรไม่สามารถนำออกมาจัดแสดงได้ทั้งหมดและปัจจุบันตัดสินใจเตรียมให้เอกชนยืมไปจัดแสดง ขั้นตอนการยืมเอกชนต้องทำหนังสือขอยืมและรายละเอียดการจัดงานจากนั้นคัดเลือกโบราณวัตถุที่ต้องการซึ่งมีเงื่อนไขต้องไม่เป็นวัตถุชิ้นเยี่ยมหายากหรือมีชิ้นเดียว การจัดแสดงต้องไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายหรือเสี่ยงต่อความเสียหายจะเกิดขึ้นและหากคัดเลือกมาจากห้องจัดแสดงจะต้องจัดหาโบราณวัตถุอื่นที่มีความคล้ายคลึงไปจัดแสดงได้ จากนั้นเสนอรายละเอียดพร้อมภาพถ่ายวัตถุเพื่อนำเข้าคณะกรรมการตรวจพิสูจน์ประเมินค่าทรัพย์สินและประเมินราคาและเสนออธิบดีกรมศิลปากร หากอธิบดีอนุญาตจะส่งต่อให้นิติกรดูร่างสัญญาการขอยืมและข้อกฎหมาย จากนั้นทำสัญญาการยืมโดยผู้ยืมต้องทำกรมธรรม์ประกันภัยทุกชนิดตามราคาประเมินของรายการโบราณวัตถุ
ขึ้นอยู่กับของและขึ้นอยู่คณะกรรมการประเมิน บางชิ้นเราให้เขาทำประกันห้าร้อยล้าน หมายความว่าถ้า แต่หักสูญหายก็ก็เงินประกันนี้นะครับแล้วก็สองทำกับบริษัทประกันที่ที่ถือว่าเออ เราเห็นชื่อบริษัทแล้วก็ไว้ใจได้ นะครับไม่ใช่บริษัทอะไรก็ไม่รู้ เพราะงั้นมันตอบเป็นตอบเป็นตรงๆไม่ได้ว่าชิ้นเท่าไหร่บางทีชิ้นเล็กประกันอาจจะเป็นร้อยล้านชิ้นใหญ่มาประกันอาจจะแค่ยี่สิบสามสิบล้านก็แล้วแต่แล้วแต่ของแล้วแต่คณะกรรมการจะไปประเมินในขั้นรายละเอียด
ส่วนข้อกังวลใจของหลายฝ่ายต่อการให้บริษัทไอคอนสยามยืมแล้วอาจเกิดความเสียหายทั้งการเคลื่อนย้ายหรือการถูกโจรกรรมเนื่องจากที่ผ่านมากรมศิลปากรไม่เคยให้เอกชนรายใดยืมไปจัดแสดงภายในห้างสรรพสินค้า อธิบดีกรมศิลปากรยืนยันว่าจะดำเนินการด้วยความรอบคอบ
ตอนจะหีบห่อคุณก็มาดูกับเราเมื่อหีบห่อไปแล้วก็ในการขนส่งและเมื่อถึงปลายทางก็ต้องมาเปิดหีบห่อพร้อมกันแล้วจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ของเราก็ไปดูว่าระหว่างที่มันหีบห่อเดินทางเป็นยังไง มันก็ตรงนี้เหมือนกันเพราะงั้นเราดูตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่ได้ดูแม้แต่และจากนั้นกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการ จัดการ อนุรักษ์ในเชิงวิทยาศาสตร์การดูแสงการดูอะไรต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
การให้บริษัทไอคอนสยามยืมโบราณวัตถุขณะนี้กรมศิลปากรยังไม่ได้ข้อสรุปทั้งการขอยืมประเภทชิ้นงานและระยะเวลาที่เอกชนจะนำไปจัดแสดงในปีหน้าเนื่องจากอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่ต่างฝ่ายต่างดำเนินการหลังจากได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงเพื่อจัดแสดงโบราณวัตถุในห้างสรรพสินค้า ภัทราพร ตันงาม ThaiPBS รายงาน